ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยวันนี้สาวบุญตากะมาบ้านน้องอุทัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยไปรับไปส้มน้ำกันเลยปะเข้ามากับทีมงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเขากับทีมงานเขาก็เนาะหาหกคนมื้อนี้โดยสบายดีว่าจันเด้
โดยสบายด
อ
ี
โดย สบายดีสาวแก้วเนาะ
โดยสวัสดี
เด้ออ๋อกินยังอะนะ
ข้ากินขนมเด้อ
กินขนมเป็นตาแซ่บแต่เนาะอ่ะสาวไล่เฮ็ดหยังเด้
กินขนม
หืม
สบายดี
สบายดีสมุตาเนาะโดย
โดยโดย สาวบุญตามมาหาน้องอุทัยแต่ว่าทักทายทีมงานเขาก่อนเนาะ
ถ้าโทรศัพท์มึงอะ
โดยโดย
โดยโดยอ่ะ สาวบัวคำ เจ้าแล้วหรอบ่ โอ้สบายดีเนาะ อืม โดยโดยกระสั่งกะสาวบุญตาเข้าไปหาน้องอุทัยก่อนเด้อ เด้อเด้อโอเคพ่อแม่พี่น้อง ก็มาฮอดเทือนน้องอุทัยเด้อเนาะเข้าไปหาเพิ่นเลย <laughs> หาน้องอุทัยเลย อยู่เฮือนหรือบ่ฮอดเฮือนน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องโดยสบายดี น้องอุทัยอยู่เฮือนบ่โอ้อยู่เฮือนพอดีเนาะโดยสบายดีแม่ตู้กับน้องอุทัย
อยู่ซั่นแหละลูกเอ้ย
น้องรันเด้
ไปโรงเรียน
โอ้น้องรันไปโรงเรียน โดยมีมันเผากับหมักสมมาฝาก แม่ตู้กับน้องอุทัย
เออขอบคุณขอบใจลูกเอ้ย
โดย
ขอบใจแต่แม่ลูก
อืมเดินจะได้กินข้าวกินน้ำหรือบ่
ที่เขาก็แจ่วเพิ่นชุเพิ่น
มุ้ยน่ากินมื้อนี่
บ่มี บ่มี
โอ้โดยโดย วันนี้อันบ่ได้ไปหากินมาสน้องอุทัย
ค่ำจักหน่อยพู้นแหล้วจั่งไป
โอ้คำจะน้อยจะไปหากินเนาะ
ต้นบ่าย
จะได้อยู่ดีมีแห้งกันอยู่แล้วว่าแม่
โอ้ยก็บนนั่นปันไดดอกแม่นะบ่ได้อยู่ดีปันไดดอก
จะเป็นยังนะ
เป็นพี่สังและพ่อญาติดันร่วมมิตรนะ
โอ้
นั่นแหละเว้าน้ำลูกเพิ่นโอ้ยแม่สิได้อยู่น้ำเจ้าอยู่บ่ลูกเอ้ยว่าเฮือนนี่
โอ้คือว่าองสั้นแม่นะ
เป็นพ่อญาติพญาวนี่แหละมัน
อยู่เฮือนเนาะ
มือหนึ่งเป็นแนวหนึ่งมือหนึ่งเป็นแนวหนึ่งอยู่เอ้ยสบายด
โดยสบายดี น้องไทยสบายดีไหมี โดยสบายดีสาวบุญตา
โดย โดยสบายดีว่าจันโดย
โดย
อืมเอาว่า
อืม
แต่เสียงว่าโอ้ยสิเว้า
จันถามน้องเพิ่น
เฮือนเนาะ
ไปทดเทียนทีบได้วะให้แล้วเพื่อนได้ซ่านซะก่อนได้เพิ่นว่า
โอ้ แม่นในภาษีเว่าเนาะนางอืมกระทะอยู่น้ำน่องเลยแม่เฒ่า
เมื่อยแล้วก็ตั้งแต่โตแม่แล้วกูปี้แล้วก็ตุ้ยได้ลูก
เมื่อยดิ
เออเจ้าตุ้ยก็นี่บ่แม่
เอ้ย โอ้ยถามอี
โอ้
โอ
นางกว่า
้
นี่น่ะแม่จอยแหละ
โอ
โดย
้
เจ้าว่าจอยแล้วย่างคือไปต้องปีกันอยู่คนตัวเคยตุ้ยแล้วก็มันย่างแล้วโอ้ย
โอ้ ข้าว่าเฮาบ่เคยเห็นเจ้าก็ว่าเจ้าตุ้ยอยู่เนาะว่าจัน
แม่นจะเป็น ปกติเนาะ
แม่น
ถ้าบ่เคยเห็นนะ
เออก็ว่าปกติคือเจ้าบ่ได้เคยเห็นข่อย
แม่นแม่น
ตะกี้สิเว้าเพียงนี้ข่อยตุยฮะ
โอ้แล้วก็คือว่าหันมามั่งแมันบ่
โดย
โอ้
ข้าไปเห็ดเล็กเดี๋ยวจะเป็นแนวนี้นะ
เฮ็ดเด็กเมื่อย
โอ้เจ้าก็เฮ็ดบ่
โอ้ยไปคุณเล็กกับเพิ่นนี่แหละเล็กกินเบิดละ
มีโรค มีโรคประจำตัวนะว่ายาย
โอ้ยหลายแนว
เอาเลย
เพิ่นหลายแนว
แล้วเจ้าจังเมื่อยเนาะเจ้าจังว่าผอม
เมื่อยไปใส่ก็เมื่อยแน่นี่
กินยาอยู่บ่ช่วงนี้นะ
กินยาสะกึมก็กินยา ลูกซื้อให้กินแต่ละเถื่อนี่อยู่น้ำยาลูกเอ้ย
โอ
โอ้เค
เลย มื้อนี้เจ้าก็กินข้าวหลำบ่
โอ้โหบ่ได้กินหยังก็กินข้าวต้มมานี่
โอ้นั่นแหละเจ้าจากเมื่อยนะแม่
อ๋อข้าวต้ม
แม่นเลย
แม่นเขาว่าคาร่ำนี่เฮาสิเมื่อยเนาะ
แม่น
บ่ได้กินหยังนะ
เลย
หมอเพิ่นบ่ให้กินด้วยเจ้าคาร่ำเอง
ขะล่ำเองนี่แหละเฮาเจ็บมาปวดเนาะเห็นไปก็เจ็บก็ปวดแล้วก็ขะล่ำ
โอ้ โดยโดย กินได้แต่ยังใช่ไหม
กินได้แต่ข้าวต้ม
โอ
ใส่เกลือ
้ ใส่เกลือเท่านั้น
โดย
อย่าว่าคาร่ำกิน
โอ้มันก็ขาดสารอาหารพุ่นแล้วแม่
แม่นอย่าว่ากินกบกินปลา
แล้วก็อันนั้นแหละจังเว้าอยู่นี่
โดย
ประมาณนี้บ่ได้กินเนาะพวกนี้เนาะ
มีอยู่คงกินมากินบ่ได้มัน
แม่นอยู่
มันมันบ่แซ่บมันเป็นของ
น้อง คือน้องอุทัยก็ไปหากินอยู่เนาะพวกหน่อไม้หน่อตอกวัดกินได้อยู่
ไป ลูกก็หาให้กินอยู่
ยังน้อยยังหนุ่มเนาะ เออน้องอุทัยยับมานั่งใกล้แม่ตู้ก็ได้นะ
โอ้มื้อนี้น้องบ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้เนาะ
มานั่งข้างแล้วพี่
นั่นแหละ
โอ้
มีแต่เพิ่นนั่นแหละ
อ๋อคำหมากแม่ตู้ <laughs> อืม
มีแต่เพิ่นนี่แล้ว
โดย
เห็นให้กินกะ กินตัวนี้แซ่บได้แม่โอ้แซ่บแล้วเจ้าเนาะ
แม่น
เพิ่นแม่เพิ่นบ่แซ่บ
แม่นอยู่เนาะเอาพระเจ้ากะลำบัดกินแบบพิษแล้วบ่
โดย เพิ่นลังเทื่ออัน นั่นกะเพิ่นก็กินน้ำกันคือบ่เห็นแซ่บบ่ให้ข้าวต้มอีแม่จักสิไปแซ่บแนวใด
นะ ต้มใส่เกลือเนาะ
เนาะ ต้มใส่เกลือสิแซ่บเพียงได้ลูกแม่ว่า
<laughs> อืม
เขาก็ซื้อมาให้กินอยู่ของมันบ่แซ่บดูเอ้ย
โดย อืม
โดย
กินข้าวก็บ่ได้ฮู้จักแซ่บแน่นี่แม่นะ แต่ว่าแม่จ่อยลงเมื่อย
โดย มันก็ขาดขาดสารอาหารพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
ว่ากินแต่ข้าวต้มใส่เกลือ
อาหาร ใส่เกลือ
คันใส่หมูใส่หยังก็ยังว่ามีวิตามิน
มากินได้ เอาโอ้ยหมูยองเขาก็ซื้อให้กินเท่าเสียงซื้อมาให้กินนะ
โอ้
ก็ไปกินสองสามคำเบ้อ
รู้สึกว่าพิษหรือบ่
บ่แม่นว่าผิดมันบ่แซ่บ
โอ้
มันบ่
ในปาก
เจ้าโบเจ้าโบมากรถเนาะ
แซ่บ ปากนายังเป็นหยังน่ะเนาะ
บ่ ปากเฮานี่มันหนาแล้วมันบ่จัก
โอ
เออ้บูจัก
แซ่บ
แม่น
แซ่บเลย
บ่
เพราะเรากำลังป่วยอยู่เนาะกำลังบ่สบายว่าง่ายๆซะ
โดย เว้าก็สิว่าไข้ในบ่หรือว่าแนวใด
โอ้เจ้าหนไหน
โดยเฮาหาประแพงแดดนั่น
โอ้
ขุดเหล็กนั่นเด้
โอ
แม่น้
แดดแบบนี้
เป็นดนแต่ว่า
ที่ข้าขุดเหล็กนี่แหละ
โอ้
คุณเด็กดึกอีหลีเด็กน่ะ
โอ้ยบ่ได้เว้าแล้ว
เด็กน่ะเด้
จนเพียงแอวเพียงคอคูแหละขุด
ขุดลงไปหานะ
โดย
ทอดใหญ่บ่แม่
อืม
บ่แลเล็กน้อยๆแน่ๆให้แล้วเว้ย
โอ้ คือฮู้ว่าเด็กอยู่นำหั้นเนาะเด็ก
เอาเพิ่นเอามาถอกไว้แล้วก็ขุด้
โอ
เด็กตะนางอันนี้ลูก
โดยเพิ่นเอามาถอกลายผ้าลายปีแต่ดินมันมันถมลงเนาะ
แม่น เจ็บเบิดแล้ว
ก็
โอ
ก็ไป
คืออันบ้านเราถอกของแก้วลงขุม
้
ถ้าว่าเฮาเฮาขุดลง
เลยเนาะ
แม่น
ไปแล้วไปพ่อแล้วก็ เป็นงูนบักใหญ่หนึ่งดอกได้ดอกซองเป่างูนหนึ่งเนี่ยพุดพองูนหนึ่ง
อืมได้หลายโลได้เนาะสองเป่า
ก็ยังได้แน่มันบ่พอหันเด้สนั่น
เออบัดบ่พอขุดเมื่อยแล้วล่ะ
แม่น
โดย
ก็เก็บทะเลเล็กละน้อยคือเก็บเล็กตะปูนะ
เลย
เอาเสียมจกและขุดเนาะ
บ่แล้วเสียมชื่อนี่แหละ
เสียมชื่อขุดไปบ่หมายถึงว่าไอ้ ครั้งแรกนะก่อนเราสิขุดน่ะมีวันมีหยังอยู่บ่หรือว่าขุดไปซื่อ
บ
ขุด
่เขาเป็นโหลดเดลูกเอามาเขาก็ถอกเป็นโหลดคือกองดินทรายนี่
ๆโดย
ก็เลยบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนใด
โอ้
เอาก็เห็นโหลดเล็กนะ
โอ้เห็นอยู่
โอเห็นอยู่
เห็น
โอ้
บ่ได้แต่ถอกอ้าลงเขาก็หุ่มใส่ก็ยุบยับยุบยับยุบยับคือมอนกินมอนนี่แหละ
อยู่น้ำป่าบ่เนาะ
อยู่ในเดินนี่แหละ
โอ้
อืม
ก็เพิ่นนี่ขึ้นได้แล้วนำเขา
เออน้องก็ไปคือกัน น้องอุทัยนี่ก็ไปโอ
เอาก็เพิ่นนี่แหละ แม่ก็ขึ้นบ่ได้ก็เวียนอยู่ตามนั่นแหละกองอันนั้นแหละ
้ โอ้
โอ้เขามาถอก
น้องก็ไป
เก็บทางนอกอะไรนำเขานะ
เขามาถอกเล็กนะ
โดย
อืม
เพิ่นน่ะทันแหละแม่น่ะบ่ทัน
โอ้รถรถเขาจกบ่จก
รถเขาไม่เขาเขาโจกโจกอัน
โอ
จกดิน้ขึ้นมาน่ะ
จกดินขึ้น
โจกขึ้นมาแล้วเขาก็ใส่รถรถแล้วก็มาถอกคือ
มาถอก
แล้วก็มาทอก
คือมาถอกกองดินทรายนี่
คนละกะญาติกันเนาะ
โดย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 
โอ
โดย
มาทอกแล้ว
้
กองกองเนี่ยบ่ได้เห็นกองดินนะ
ก็ญาติกันไป
โดย
มีแต่แต่คน
มีแต่คนเนาะ
จักเจ้าสีซับข่อยจักข่อยสีซับเจ้า
อืม บ่มันมีดินน้ำเนาะแล้วก็เสียมใส่เสียมน้ำบ่นะ
สะนะเบิ่งเนาะ พอเอารถขึ้นมาได้เราไปสะ
ดิน
โอ
นะเบิ่ง
้
โดย ผู้เขาไว้ผู้เขาน่ะเขาก็ได้เล็กใหญ่นะ
โอ
โดยโดย้
หากได้ได้เจ้าเหยียบข่อยข่อยเหยียบเจ้าเขาแล้ว
อืม
แม่น
ข่อยข่อยเมื่อยแล้วข่อยก็ไปนั่งหัวเขาว่าชูพายเหือว่ะเขาก็หัว
ข่อยเหยียบเจ้าเจ้าเหยียบข่อย
<laughs>
เขา
ต่างคนต่างเคลียร์ต่างขอดแล้วเนาะ
เอา เอาอยู่บุบบับบุบบับบุบ
<laughs>
โอ
บับชูพายโลดว่าเหือกูพายบ่ไหวน้ำชูแล้วว่า
้
มีแต่นั่งหัวแล้วเนาะ
กูสินั่ง
โอ
นั่ง้หัวเขาก็หัวเขาก็ได้
<laughs>
เจ้านั่งหัวบ่ได้เด้อเขาว่าไม่ใหญ่เอ้ยบ่ได้ก็ยาแล้วมันเมื่อยแล้ว
มื้อนี้บ่ได้ไปเนาะแม่มื้อนี้เนาะพัก
เลย
บ่ได้ไปผักผ่อนแด้
ผ่อน โอ
ดรีไปบ่ไหวดอกกูเป็น
เด้เนาะ
แดดเนาะ
วินโลด
เมื่อวานนี้ไปบ่แม่เมื่อวาน
เจ้า
บ่ได้ไปลายมือแล้วได้ลูก
โอ
โอ้้
เพิ่นไปจอบเพิ่นว่าไปนะแม่บ่ามืออื่น
โอ้สิไป
อืม
บ่ไหวคอยแดด
อื่นสิไปบ่แดดแท้
ไปไปขุดได้มื้อจักโลแม่ไปขุดเด็ก
โอ้ยแล้วมือหาโลหกโลนี่แหละสองคนก็สิบโล
โอ้ โอ
สิบโลกั้บสี่สิบบ่
โลละจักพันเลยเนาะ
มันบ่ได้ซ้ำหน้า
บ่ฮอดซ้ำเดี๋ยวนี้
เอาโลหนึ่งสองพันกี่
โอ้สองพันกีบ
เอาสองพันหนึ่ง โอ้
ลงแล้วเล็ก
โอ
สิบโลก็สามพัน้เนาะ
นะสอง
สิบโลสามพันหนึ่ง้
โอ
โอ้ข้าบาทต้อยไข่หมูดอกหมูแดงบ่มีบ่น้องอุทัยแถวนี้
บ่มี
โอ
บ่มีเนาะมัน้มันเพราะว่ามันเป็นดงเนาะมันแดงบ่ไข่
มันกกขี้เหล็กหลายเนาะน้องอุทัย
แบบว่าว่าหมดแดงบ่ไข่มันดับน้ำพ่นต่อย
แม่น
<laughs> แม่นอยู่
หมูแดงบ่ไข่
มันไข่อยู่แต่ว่า คนต่อย
คน นั่นแถวนี่
หลายโพดเนาะ
แม่นอยู่
นั่นเขาบ่อนเขาหากินบ่อนอัน
โดยโดย
แม่อยู่นะ
โอ้น้องอุทัยมื้อนี้สิ
โดย
แต่เก้าในกกม่วงอันนี้ปู้
ไปสอนปลาเนาะ
โดย ไป
บ่
โอ้
หาสอน
ได้เว้า
ไปซะ
กุ้ง
สอนกุ้งเนาะ
เตาถ่านอยู่ทางไหนเตาถ่านเจ้าน่ะฮะ
โดย
แต่ตะกี้จูนในนี่และในนี่ยาแล้วอย่าไป
บ่อุทัย
มีทัน
เห็ดอันไปขุดเล็กก็เลยยาเห็ด้ทาน
โอ
เออ
โอ้บ่ได้เฮ็ดแล้วถ่านปัจจุบันบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เห็ด
โอ้
แล้ว
บ่ได้ยินอันข่าวๆมาว่าน้องอุทัยเผาถ่านว่าซั่น <laughs> ก็เลยเออ
เดี๋ยวแต่กี้เพิ่นละว่านาง
โอ
ตะกี้
้
โดย
พูน
เลย
ไอ้กี้
ยาเผาทานแล้วก็เขาว่าว่าขุดเล็กได้แล้วก็เลยยาเห็ดทานก็ไปพูดบาทนี่
โอ้
โดย
โอ้ย
ไปพุ่นแล้วมันลงบัดนี้แล้วก็
อืม
อยู่
อยู่ใช่ไหมครับเผาถ่านอีกหน่อย
เออก็สิเกี่ยวใส่ของเก่าในบ้านนี้
อืม บาดเป็นได้ได้เฮือนซานยังบ่ได้มีสร้างมาเฮ็ดบ่น้องอุทัย
แม่
ยังก็ยังบ่
ยัง
โอ้ยังบ่ได้คืบหน้า
ได้มา
โอ้กะ
เนาะ
พวกอิฐก็มาแล้วเนาะ พวกหินทรายก็มาแล้วเนาะ
มาเบิดแล้วให้
มาครบเบิด
โอ้
ทราย
แล้ว
ปูนเด้อค่ะแม่ปูนก็มาแล้วบ่
แต่ว่ายังบ่มีสร้าง
เด้ปูน
โอ้ปูนก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ยังบ่มีสร้างมาเนาะ
เด้ปูนนั่นดิ อืมยังขาดสร้างบ่ไทย
โดย
โอเค ค่ะสร้าง
ขาดสร้างแน่แล้วก็
จักว่าในได้แม่ก็มอบให้เบิดแล้ว
เออ
มอบให้ทุกคนเบิดแล้ว
เออก็แล้วแต่ที่เพิ่นเนาะ
โอ้ไม้เพิ่นก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ว่าน้ำลูกเฮิมแล้วก็ เท่าเตียงเท่าเสียง
อืม โดย
มอบจะสุเพิ่น
เลย
มอบไปทีมงานชุมเจ้าอันไหนลูกเอ้ยว่าแม่น่ะบ่จักแนวเฮ็ดชุมเจ้าสิบอกว่าในใดก็
แน่นั่นแหละบ่จักความหาแล้วเนาะแม่
เฮ็ดในใดมุงแปะใส่เอาเนาะแม่เนาะเพิ่นเว้าอยู่เออแปะก็แปะ
<laughs>
แต่มันบ่ฮู้ว่ะ
แม่นคือเฮือนหลังเก่านี่หัวบ่แม่
<laughs>
หัวหั่นแหละ
โอ
เอ้
เฮือนเก่าหัวเนาะ
อ ยามฝนก็หัวแล้วเนาะ
ข่อยมอบใส่ชุมเจ้าเบิดงามขี้ไล่ก็สุดแล้วแต่ชุมเจ้าข่อยว่า
โดยโดย
บ่ให้ถามข่อยว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนั้นแบบใดก็อยู่ เพิ่นก็เออ
โดยเนาะก็คือ โอ้ลมน้ำแม่ตู้กับน้องอุทัยเนาะ
แม่น
ก็โดนแล้วเนาะแม่ก็คือว่าลูกนี่จะไปกินข้าวเที่ยงก่อนเด้อ
แม่ โดย
โดยโดย เอ้ยเมื่อก็เรื่องละน้องอุทัยโดยสบายดี
โดย
ทั้งสอง
แม่กับ
เออ
เลย
น้องอุทัยเนาะโดย
สบายดี อยู่ดีไม่แห้งลูก
ใส่ก็ได้เอาเงินให้ให้ทั้งสองคนนี่แหละ
โดย อืม
<laughs> โดยสามพัน
เออ
โดย
กีบเนาะแม่
โดยโดยไป โอเคแม่พี่น้องก็ ให้เบิ่งแทงน้ำน้องอุทัยเนาะมา มามื้อนี้เพิ่นมุงหลังคาได้แทงน้ำเพิ่นว่าจัน
โอ้
มาเบิ่งก่อน
ก่อนยังบ่ได้มุงบ่น่ะ
แม่นเขามารุ่นนั้นยังบ่ได้มุง เออแทงน้ำน้องอุทัยมุงหลังคาเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็คือสิแบบมันบ่ฮ้อนได้บัดนี้
ทางแท่งน้ำของน้องอุทัยก็ มุงหลังคาเนาะก็ กันร้อนนะพี่น้องเพราะว่า
แม่น
เนาะก็จึงสิได้เย็นสดชื่นเนาะ
น้ำก็เย็นบัดนี้
แม่น เพราะว่ามุง บ่ให้แดดถึกเนาะ
น้ำน้องอุทัยก็คือสิเย็นแหละพ่อแม่พี่น้องบัดนี้มันก็บ่แดดเนาะทางนี้ก็คือสิมีคุณภาพดี
โอ้เย็นคักเลย
เพราะว่ามันบ่กรอบเนาะ โดย โอเคแม่พี่น้องก็ มีเพื่อนให้น้องอุทัยให้เบิ่งเนาะยังบ่ได้คืบหน้าแม่เพิ่นเว้า สร้างกันยังบ่ได้มาเฮ็ดโดย ยังบ่ฮู้มื้อใดเนาะเพิ่นสิมาเฮ็ดโดยโอเคแม่พี่น้องอันนั้นก็คือเฮือนหลังเก่าน้องอุทัย ก็คือเพิ่นเว้าว่ายามฝนยามหยังก็หัวแหละพ่อแม่พี่น้อง โดยโดย โอเคแม่พี่น้อง ประมาณนี้เนาะเฮือนน้องอุทัย นี่สาวบุญตาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจบคลิปกับสาวบุญตาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปเด้อสาวบุญตาเป็นกำลังใจ เป็นกำลังแรงใจให้สาวบุญตาทำคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย สาวบุญตาขอขอบคุณขอบคุณเนาะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบกะ ขอให้พรให้ใส่ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่อยได้ ความไข่บ่อยมีเด้อโดย สำหรับคลิปนี้กล่าวคำบาสบายดีพอกันคลิปหน้าเนาะ